ถ้าคุณเคยคิดว่าความผิดพลาดในอดีตจะติดตามหลอกหลอนเราไปตลอดชีวิตคลิปนี้จะทำให้คุณรู้ว่าการให้อภัยอาจเป็นทางเดียวที่พาเราหลุดพ้นจากวัฏสงสารนั้นได้จริงๆเสียงฝนตกกระหน่ำอย่างหนักใต้ต้นโพหน้าวัดเล็กๆแห่งหนึ่งเด็กทารกคนหนึ่งกำลังร้องไห้ด้วยเสียงสั่นเครือร่างกายเปียกปอนไปด้วยน้ำฝน หลวงพ่อสมบูรณ์ชายวัย60 ปีสีหน้าเมตตาเศร้า กางร่มเดินมาอย่างช้าๆก่อนชะงักเมื่อเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้า โถลูกเอ๋ยใครช่างใจดำขนาดนี้ เสียงร้องของเด็กทารกดังประสานกับเสียงฟ้าร้องกึกก้องหลวงพ่อค่อยๆก้มลงอุ้มเด็กขึ้นมาแนบอกน้ำตาของหลวงพ่อเริ่มเอ่อคลอ หลวงพ่อสมบูรณ์เสียงสั่นเศร้า ไม่เป็นไรนะลูกต่อไปนี้โยมไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว ขณะเดียวกันกล้องแพนไปที่เงาร่างของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนหลบมุมอยู่หลังเสาไฟฟ้าดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความรู้สึกผิดก่อนที่เธอจะรีบหันหลังวิ่งหนีไปในความมืด เธอเป็นใครทำไมถึงต้องทิ้งเด็กคนนี้ไว้ที่วัด เวลาผ่านไป10 ปีณศาลาวัดสามเณรน้อยวัย10 ขวบชื่อน้องภูมิกำลังช่วยหลวงพ่อสมบูรณ์ปัดกวาดลานวัดอย่างขยันขันแข็ง สามเณรภูมิยิ้มแย้มเศร้า หลวงพ่อครับวันนี้ผมกวาดจนไม่มีใบไม้เหลือเลยนะครับ หลวงพ่อสมบูรณ์หัวเราะเบาๆเศร้า เก่งจริงนะโยมเอารับศีลไปเถิดเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าอาวาสเร็วๆนี้ เสียงหัวเราะอบอุ่นของทั้งสองคนทำให้บรรยากาศวัดเต็มไปด้วยความสุขแต่ในมุมหนึ่งหญิงสาวคนหนึ่งในชุดนักธุรกิจยืนมองสามเณรภูมิอยู่เงียบๆดวงตาสั่นไหวเหมือนมีบางอย่างค้างในใจ เธอคือใครทำไมถึงจับจ้องสามเณรภูมิด้วยแววตาเช่นนั้น คืนหนึ่งหลวงพ่อสมบูรณ์นั่งสวดมนต์อยู่ในกุฏิเสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆหลวงพ่อสมบูรณ์ โยมเข้ามาได้เลย หญิงสาวในชุดนักธุรกิจเดินเข้ามาอย่างลังเลเธอไหว้หลวงพ่อด้วยมือสั่นเทา หญิงสาว หลวงพ่อข้าพเจ้ามีเรื่องอยากสารภาพ หลวงพ่อสมบูรณ์มองด้วยสายตานุ่มนวลเศร้า ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตนเองโยมอยากเล่าอะไรก็เชิญเถิด หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มแต่ยังไม่ยอมเอ่ยความจริงออกมา หญิงสาวคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับสามเณรภูมิเธอกำลังปิดบังความลับอะไรอยู่ วันเข้าพรรษาผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญที่วัดสามเณรภูมิเดินแจกธูปเทียนให้กับญาติโยมด้วยรอยยิ้มขณะที่หญิงสาวคนนั้นคอยมองเขาอยู่ห่างๆหญิงสาวพึมพำกับตัวเองเศร้า ลูกแม่แม่มันเลวเอง ขณะที่หญิงสาวกำลังร้องไห้เงียบๆชายร่างสูงแต่งตัวภูมิฐานเดินเข้ามาในวัดเขาชะงักเมื่อเห็นหญิงสาวคนนั้น ชายแปลกหน้า เธอนี่เธอยังไม่เลิกตามหาลูกอีกเหรอ หญิงสาวตัวสั่นเธอพยายามหันหนีแต่ชายคนนั้นจับแขนเธอไว้แน่น ชายแปลกหน้า เธอไม่มีสิทธิ์กลับมาในชีวิตเขาอีกแล้วเข้าใจไหม ชายคนนี้คือใครทำไมเขาถึงไม่อยากให้หญิงสาวกลับมาหาลูกความลับอะไรที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เสียงระฆังวัดดังว่าก้องในยามเย็นสามเณรภูมิยืนพนมมืออยู่หน้าพระประธานในอุโบสถแววตาของเขาสงบแต่ในใจกลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลวงพ่อสมบูรณ์เดินเข้ามาช้าๆพร้อมกับสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตาท่านเอื้อมมือแตะบ่าของสามเณรภูมิอย่างเบามือ ลูกวันนี้มีโยมผู้หญิงคนหนึ่งเขามาถามเรื่องเจ้า สามเณรภูมิเลิกคิ้วอย่างสงสัย ใครหรือครับหลวงพ่อผมไม่รู้จักใครนอกจากหลวงพ่อเลย หลวงพ่อยิ้มบางๆแต่กลับหลบสายตาอย่างมีเลสไน บางทีกรรมในอดีตอาจกำลังเวียนกลับมาอีกครั้ง ยังไม่ทันที่สามเณรภูมิจะซักถามอะไรเพิ่มเติมเสียงร้องไห้สะอื้นเบาๆดังขึ้นมาจากมุมศาลาว่าเสียงนั้นบาดลึกเข้าไปในใจของเขาอย่างประหลาด เขาเดินตามเสียงไปอย่างช้าๆจนมาถึงใต้ต้นโพเก่าแก่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่คนเดียวร่างกายของเธอสั่นเทาเหมือนกำลังต่อสู้กับความรู้สึกผิดมหาศาล สามเณรภูมิหยุดยืนมองอยู่ห่างๆเขาไม่รู้ว่าควรจะเข้าไปพูดหรือไม่จังหวะนั้นเองหญิงสาวเงยหน้าขึ้นน้ำตาของเธอเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความรักที่อธิบายไม่ได้ ขอโทษนะลูกแม่มาเลวเองเสียงเธอสั่นไหวเหมือนพูดกับอากาศที่ว่างเปล่า สามเณรภูมิขมวดคิ้วแน่นเขาไม่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้พูดถึงอะไรแต่บางอย่างในใจเขากลับเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล ขณะเดียวกันชายแปลกหน้าคนเดิมเดินเข้ามาอย่างหัวเสียเขาจับแขนหญิงสาวลากขึ้นอย่างไม่ปราณี เธอไม่มีสิทธิ์กลับมาในชีวิตของเขาอีกเข้าใจไหม หญิงสาวสะบัดแขนออกด้วยแรงทั้งหมดที่มี ฉันไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นฉันแค่อยากขอโทษ สามเณรภูมิยืนตัวแข็งเขามองทั้งสองคนด้วยความมึนงงหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา หลวงพ่อสมบูรณ์เดินเข้ามาช้าๆพร้อมกับกล่าวด้วยเสียงเรียบนิ่งแต่ทรงพลัง หากยังยึดติดกับอดีตเจ้าจะไม่มีวันได้ไถ่บาปของตัวเองหรอกโยม ชายแปลกหน้าชะงักเขาหันมามองหลวงพ่อด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเครียดจัด ท่านไม่เข้าใจเด็กคนนี้ไม่ควรรู้ความจริงมันจะทำลายชีวิตเขา หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาของเธอร่วงอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ฉันพร้อมรับกรรมทุกอย่างแต่ขอให้ฉันได้ไถ่บาปขอแค่ครั้งเดียว สามเณรภูมิยืนตัวสั่นเขารู้สึกถึงคำตอบที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป แต่ก่อนที่เขาจะได้เอ่ยปากถามหญิงสาวรีบวิ่งหนีออกไปจากวัดทิ้งไว้เพียงคำถามที่ไร้คำตอบในใจของทุกคน วันต่อมาขณะสามเณรภูมิกำลังช่วยหลวงพ่อแจกจ่ายของให้กับคนยากไร้ชายคนหนึ่งที่เดินไม่ได้ถูกผลักเข้ามาขอความช่วยเหลือเขามีแผลเต็มตัวร่างกายอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ สามเณรภูมิรีบเข้าไปพยุงอย่างเต็มแรง โยมเข้ามาพักข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหายามาทาแผลให้ ชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงเมื่อมองสบตากับสามเณรภูมิ เขาคือชายแปลกหน้าคนนั้นเอง ชายคนที่ไม่ต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผยกำลังกลายเป็นผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากเด็กที่เขาพยายามผลักไสออกไปจากชีวิต สามเณรภูมิไม่รู้ว่าตัวเองควรรู้สึกอย่างไรเขาเพียงแค่ทำหน้าที่ของตนเองช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากตามคำสอนของหลวงพ่อ ในขณะที่เขากำลังทำแผลให้ชายคนนั้นหญิงสาวในชุดเรียบง่ายคนหนึ่งเดินเข้ามาเธอถือถุงยาสมุนไพรในมือดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสงสารและความรู้สึกผิดที่ไม่อาจลบเลือน ให้ฉันช่วยนะเธอเอ่ยเสียงเบาราวกับไม่กล้าสบตาใคร สามเณรภูมิหันไปมองหญิงสาวคนนั้นใจของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรงอีกครั้ง ในขณะเดียวกันชายแปลกหน้าหลับตาแน่นเขาเหมือนกำลังต่อสู้กับบางอย่างในใจที่เขาเก็บซ่อนมาเป็นเวลานาน ลูกเสียงแผ่วเบาของเขาดังขึ้นพร้อมกับน้ำตาที่เริ่มเอ่อคลอในดวงตา สามเณรภูมิชะงักหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบไม่สามารถหายใจได้ โยมพูดว่าอะไรนะครับ ชายแปลกหน้าหลบสายตาเขากำมือแน่นเหมือนพยายามจะอดกลั้นอะไรบางอย่างไว้แต่สุดท้ายก็ระเบิดออกมาอย่างหมดสิ้น ข้าคือพ่อของเจ้า สามเณรภูมิหน้าซีดเผือดโลกทั้งใบของเขาพลิกกลับตาลปัตรทันทีภาพในหัวเขาเต็มไปด้วยคำถามนับพันที่ไม่มีคำตอบ เขาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกโกรธเกลียดหรือสงสารผู้ชายคนนี้ดี แต่ที่แน่ๆชะตากรรมของทุกคนได้ถูกเชื่อมโยงกันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงอีกต่อไปแล้ว เสียงลมเย็นพัดผ่านศาลาวัดในยามค่ำคืนสามเณรภูมินั่งนิ่งอยู่ข้างกายหลวงพ่อสมบูรณ์ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายหลังจากได้รับรู้ความจริงอันเจ็บปวดว่าชายผู้ที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตนั้นคือผู้ให้กำเนิดเขาเอง หลวงพ่อสมบูรณ์ลูบศีรษะสามเณรภูมิอย่างอ่อนโยน ลูกกรรมใดที่โยมกระทำไว้มันย่อมตามติดไม่ว่าโยมจะหลบหนีไปทางไหน สามเณรภูมิหลับตาแน่นเสียงคำพูดของหลวงพ่อดังก้องอยู่ในหัวของเขาทว่าในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามนับพันที่ยังไม่มีคำตอบ ทำไมถึงต้องทิ้งผมไว้หน้าวัดทำไมถึงไม่เลือกที่จะสู้ต่อ คำถามเหล่านี้ติดอยู่ในใจเขามาตลอด10 กว่าปี โดยที่เขาไม่เคยกล้าเอ่ยปากถามใครมาก่อน ขณะที่สามเณรภูมิกำลังจมอยู่กับความคิดเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลังหญิงสาวคนเดิมเดินเข้ามาอย่างเงียบงันดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความโหยหาที่ไม่เคยจางหายไปตามกาลเวลา เธอวางถุงผ้าใบเล็กๆลงตรงหน้าสามเณรภูมิมือของเธอสั่นระริกเหมือนจะปล่อยมือจากสิ่งนั้นไม่ได้ นี่คือของของเจ้าแม่เก็บมันไว้เสมอมา สามเณรภูมิยื่นมือไปรับถุงผ้าใบเล็กๆนั้นด้วยหัวใจที่เต้นแรงเขาค่อยๆแกะปมผูกออกอย่างระมัดระวังดวงตาจับจ้องไปยังสิ่งที่อยู่ภายใน ผ้าห่อตัวสีขาวที่มีชื่อเขาปักด้วยด้ายสีแดงพร้อมกับจี้พระเล็กๆที่เปื้อนคราบน้ำตาแห้งกรัง แม่ เสียงของเขาแผ่วเบาราวกับกระซิบถามตัวเอง หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้นเธอก้มกราบแทบเท้าของสามเณรภูมิน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่มีวันหยุด แม่มันเลวเองแม่มันขี้ขลาดแต่แม่รักลูกเสมอ สามเณรภูมิรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้าเขาไม่รู้ว่าความโกรธความเสียใจหรือความสงสารกำลังครอบงำหัวใจเขาอยู่ แต่ที่แน่ๆสิ่งที่เขารู้สึกในตอนนี้คือความปวดร้าวที่ยากจะอธิบายได้ เสียงหลวงพ่อสมบูรณ์ดังขึ้นอย่างนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลังแห่งธรรมะ กรรมไม่เคยเลือกเกิดกับใครมันเพียงแต่รอเวลาที่จะกลับมาทวงคืนเสมอ คืนนั้นสามเณรภูมิไม่สามารถข่มตาหลับได้เขาเดินไปยืนอยู่ใต้ต้นโพที่เขาเคยถูกทิ้งไว้ตอนเด็กมองดูดวงจันทร์ที่ส่องแสงลงมาอย่างเงียบงัน ขณะเดียวกันชายผู้เป็นบิดานั่งอยู่ที่มุมหนึ่งของลานวัดร่างกายอ่อนแรงเต็มทีแต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความเสียใจที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ สามเณรภูมิค่อยๆเดินเข้าไปหาเขาอย่างเงียบงันไม่มีคำพูดใดๆเอ่ยออกมามีเพียงแววตาที่สื่อถึงความรู้สึกมากกว่าคำพูดนับพันประโยค ชายผู้นั้นเอื้อมมือออกมาช้าๆสัมผัสมือของสามเณรภูมิอย่างอ่อนแรง พ่อไม่เคยสมควรได้รับการให้อภัย สามเณรภูมิหลับตาลงน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างช้าๆแต่เขากลับจับมือผู้เป็นพ่อแน่นกว่าเดิม หลวงพ่อเคยสอนว่าการให้อภัยไม่ใช่เพื่อลบล้างกรรมของคนอื่นแต่มันคือการปลดปล่อยจิตใจของตัวเอง คำพูดของสามเณรภูมิทำให้ชายผู้นั้นสะอื้นให้ออกมาอย่างหมดสิ้นเขาทรุดตัวลงกราบแทบเท้าลูกชายของตนเองอย่างหมดสภาพ เสียงฝนเริ่มโปรยปรายลงมาอย่างเงียบงันลมเย็นพัดผ่านต้นโพที่เคยเป็นสถานที่แห่งความเจ็บปวดบัดนี้กลับกลายเป็นสถานที่แห่งการให้อภัยและการเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวคนนั้นยืนอยู่ห่างออกไปน้ำตาแห่งความโล่งใจไหลอาบแก้มเธออย่างเงียบงันเธอรู้ว่าแม้จะไม่มีทางย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตได้แต่ลูกชายของเธอกลับเลือกที่จะไม่จองเวรจองกรรมต่อไป เสียงระฆังวัดดังขึ้นยามรุ่งสางสะท้อนกังวานไปทั่วอาณาบริเวณเหมือนเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ของทุกชีวิต แสงแดดอ่อนๆยามเช้าสาดส่องลงบนศาลาวัดอย่างเงียบงันสามเณรภูมิยืนมองดูพ่อของเขานั่งพิงเสาไม้ร่างกายอ่อนแรงเต็มที่ใบหน้าซูบซีดแต่ดวงตากลับสงบนิ่งราวกับว่าเขาพร้อมที่จะยอมรับผลกรรมทั้งหมด หญิงสาวเดินเข้ามาพร้อมกับข้าวต้มถ้วยเล็กๆเธอคุกเข่าวางไว้ตรงหน้าชายคนนั้นด้วยมือที่สั่นเทา กินเถอะถึงมันจะไม่ลบล้างอะไรได้แต่มันคือสิ่งที่ฉันพอจะทำได้ในตอนนี้ ชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้นสบตากับเธออย่างลึกซึ้งริมฝีปากสั่นไหวเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็เลือกที่จะก้มหน้าเงียบงัน สามเณรภูมิยืนเงียบอยู่ข้างหลังภาพที่เขาเห็นเบื้องหน้ามันเหมือนกับเงาสะท้อนของอดีตที่กำลังฉายซ้ำอีกครั้งแต่คราวนี้เขาไม่ใช่เด็กที่ถูกทิ้งไว้ลำพังอีกต่อไป หลวงพ่อสมบูรณ์เดินเข้ามาอย่างสงบท่านหยุดยืนมองทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยแววตาเปี่ยมเมตตา ถึงเวลาที่โยมทั้งสองจะต้องหยุดจองเวรกันเองเสียทีความรักที่กดทับด้วยความรู้สึกผิดมันไม่มีวันงอกงามได้หรอกนะโยม หญิงสาวหลับตานิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มเธออย่างเงียบงัน ส่วนชายผู้นั้นก็กำมือแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน สามเณรภูมิย่อตัวลงนั่งข้างๆพ่อของเขามือเรียวเล็กของเขาค่อยๆเอื้อมไปจับมือของชายผู้ที่ให้กำเนิด ผมไม่เคยเลือกได้ว่าจะเกิดกับใครแต่สิ่งที่ผมเลือกได้คือการให้อภัย ประโยคนั้นทำให้ทุกอย่างเงียบสงัดราวกับเวลาหยุดนิ่งหญิงสาวร้องไห้สะอื้นจนตัวโยกขณะที่ชายผู้นั้นซบหน้าลงกับฝ่ามือของตนเองน้ำตาหยดแรกในรอบหลายสิบปีหลั่งไหลออกมาอย่างไร้การควบคุม พ่อมันเลวเองพ่อไม่คู่ควรกับการถูกเรียกว่าพ่อเสียงของเขาสั่นเครือจนแทบจับใจความไม่ได้ สามเณรภูมิยกมือพนมขึ้นอย่างสงบนิ่งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าคำพูดใดๆในโลกนี้ไม่มีใครหนีพ้นกรรมของตนเองได้แต่เราทุกคนเลือกที่จะหยุดกรรมใหม่ได้เสมอ หลวงพ่อสมบูรณ์พยักหน้าเบาๆสีหน้าของท่านสงบนิ่งเหมือนดั่งพระผู้รู้แจ้งในธรรมะท่านเดินเข้ามาวางมือบนศีรษะของชายผู้นั้น หากเจ้าต้องการไถ่บาปจริงๆจงเริ่มจากการให้อภัยตัวเองก่อนเถิดโยม ชายผู้นั้นร้องไห้ออกมาอย่างหมดสิ้นน้ำตาของเขาเปื้อนผืนดินที่เขาก้มกราบอย่างอ่อนแรง ลูกพ่อขอโทษพ่อมันขี้ขลาดเกินกว่าจะปกป้องเจ้าได้ หญิงสาวเดินเข้ามาทรุดตัวลงข้างๆเธอยื่นมือไปจับมือของชายผู้นั้นแน่น เราทิ้งลูกไว้ข้างหลังด้วยความกลัวแต่เขากลับเลือกที่จะยื่นมือกลับมาช่วยเราโดยไม่ถือโทษอะไรเลย ภาพของทั้งสามคนที่กุมมือกันแน่นใต้ต้นโพใหญ่มันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเศร้าแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นภาพแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้งเสียงนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงประกาศเวลาแต่เป็นเสียงที่บอกว่าวัฏสงสารแห่งกรรมของคนทั้งสามได้เวียนมาถึงจุดที่ทุกคนได้ชดใช้และให้อภัยซึ่งกันและกันแล้ว สามเณรภูมิเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ใบหน้ากลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มที่สงบนิ่ง แม้เขาจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้แต่เขาเลือกที่จะให้อภัยและสร้างปัจจุบันให้ดีที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้ หลังจากเช้าวันนั้นเรื่องราวของสามเณรภูมิเริ่มแพร่สะพัดออกไปในหมู่บ้านคนมากมายเริ่มหลั่งไหลเข้ามายังวัดเพื่อกราบไหว้และถวายปัจจัยให้แก่เด็กชายผู้มีเมตตาแม้ว่าเขาจะไม่เคยเอ่ยอ้างหรืออวดอ้างบุญคุณใดๆแต่สำหรับสามเณรภูมิสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่คำสรรเสริญหรือคำยกย่องสิ่งเดียวที่เขาเฝ้าถามตัวเองคือจะทำอย่างไรให้พ่อแม่ของเขาสามารถปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความผิดได้จริงๆหลวงพ่อสมบูรณ์เรียกชายหญิงคู่นั้นเข้ามาหาท่านภายในศาลาการประเรียนท่านมองทั้งสองด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาแต่ก็ไม่ลดละความจริงอันโหดร้ายที่พวกเขาต้องเผชิญ เจ้าทั้งสองหากเจ้าต้องการปลดเปลื้องกรรมที่ก่อไว้เจ้าจำต้องเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญไม่ใช่เพียงการหลบซ่อนอยู่ใต้ร่มกุศลของลูกตนเอง ชายผู้นั้นกำมือแน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวที่สะสมมานานแสนนานขณะที่หญิงสาวก็ก้มหน้าจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าหลวงพ่อสมบูรณ์หยิบไม้เท้ามาตั้งกับพื้นอย่างแน่วแน่ เจ้าจงไปกราบขอขมาต่อวิญญาณของบรรพบุรุษและชาวบ้านที่เจ้าทอดทิ้งเอาไว้เสียเถิดก่อนที่เจ้าจะไม่มีโอกาสนั้นอีก คืนวันนั้นสามเณรภูมิจับมือพ่อและแม่พาพวกเขากลับไปยังบ้านเก่าอันทรุดโทรมที่ถูกทิ้งร้างมาตั้งแต่วันที่เขาถูกนำไปวางไว้หน้าวัดบ้านหลังนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและเถาวัลย์ที่เลื้อยพันอย่างน่าเวทนา นี่คือที่ที่พวกเราเคยคิดว่าจะสร้างครอบครัวหญิงสาวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่ทุกถ้อยคำนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด สามเณรภูมิเดินเข้าไปกวาดเศษฝุ่นออกจากกลางบ้านเขาหยิบธูปขึ้นมาจุดและยื่นให้พ่อแม่ของเขาทั้งสองก้มกราบลงต่อหน้าบรรพบุรุษที่มองไม่เห็นดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความสำนึกผิดที่แท้จริง ลูกขอโทษขอโทษที่ครั้งหนึ่งเราเคยทอดทิ้งสายเลือดของตัวเองเพียงเพราะความกลัวและความยากจน สายลมเย็นพัดผ่านประตูไม้เก่าเสียงดังเอียดอาร์ตเหมือนกับว่าบรรพบุรุษทั้งหลายกำลังรับฟังและให้อภัยในความผิดนั้นสามเณรภูมินั่งเงียบๆอยู่ข้างๆมือของเขากุมพระเครื่ององค์เล็กแน่นเหมือนจะถ่ายทอดคำอธิษฐานไปสู่จักรวาล วันรุ่งขึ้นพ่อแม่ของสามเณรภูมิเดินทางกลับไปที่วัดพร้อมกับพานบายสีที่ทำขึ้นด้วยมือของตนเองพวกเขาก้มกราบพระประธานในอุโบสถและตั้งจิตอธิษฐานอย่างจริงใจ หลวงพ่อสมบูรณ์ยิ้มอย่างอ่อนโยนท่านเดินเข้าไปหาสามเณรภูมิและกระซิบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ลูกได้ปลดปล่อยเขาจากบ่วงกรรมแล้วแต่วัฏสงสารยังคงดำเนินต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือนชายหญิงคู่นั้นอุทิศตนช่วยงานวัดอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยพวกเขาไม่เพียงแต่ช่วยสร้างกุฏิหลังใหม่แต่ยังเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกทุกข์ได้ยากทุกคนเริ่มมองพวกเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากเดิมความเกลียดชังค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเห็นใจและศรัทธาในหัวใจของผู้คน แต่กรรมเก่ายังคงไม่ปล่อยมือจากพวกเขาโดยง่ายในคืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างไม่ทันตั้งตัว สามเณรภูมิรีบออกไปช่วยอพยพชาวบ้านโดยมีพ่อและแม่ของเขาวิ่งตามมาติดๆพวกเขาช่วยกันพยุงหญิงชราคนหนึ่งที่ติดอยู่ในบ้านน้ำท่วมชายผู้นั้นใช้แรงทั้งหมดผลักประตูออกแม้ร่างกายจะอ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหวแต่เขาก็ไม่ยอมปล่อยมือจากชีวิตของผู้อื่น ท่ามกลางเสียงน้ำเชี่ยวกรากและสายฝนที่ตกกระหน่ำสามเณรภูมิและพ่อแม่ของเขาสามารถช่วยเหลือชาวบ้านออกมาได้อย่างปลอดภัยแต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงคือร่างของชายผู้นั้นทรุดลงอย่างเงียบงันหลังจากภารกิจสิ้นสุด สามเณรภูมิโผล่เข้าประคองร่างพ่อของเขาด้วยหัวใจที่เต้นรัว พ่อพ่ออยู่กับผมก่อนนะ ชายผู้นั้นยกมือขึ้นมาแตะใบหน้าของลูกชายอย่างอ่อนโยนแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสงบสุขริมฝีปากของเขายิ้มอย่างเบาบาง พ่อไม่มีอะไรต้องกังวลอีกแล้วเจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อเคยสร้างไว้บนโลกนี้ เสียงหัวใจของเขาเต้นช้าลงเรื่อยๆจนสุดท้ายก็สงบนิ่งอยู่ในอ้อมแขนของลูกชาย หญิงสาวร้องไห้อย่างโหยหวนแต่สามเณรภูมิกลับพนมมือขึ้นแนบอกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ใบหน้ากลับสงบนิ่งอย่างน่าอัศจรรย์ พ่อจากไปอย่างสงบแล้วครับหลวงพ่อเขาได้ปลดปล่อยกรรมของตนเองแล้วจริงๆหลวงพ่อสมบูรณ์เดินเข้ามาวางมือบนไหล่ของสามเณรภูมิท่านพยักหน้าอย่างช้าๆพร้อมกับกล่าวถ้อยคำสุดท้ายที่สะเทือนใจทุกคน เมื่อกรรมสิ้นสุดลงวัฏสงสารย่อมถูกปลดปล่อยจงนำสิ่งที่เหลืออยู่คือความรักและการให้อภัยไปสืบสานต่อไปในเส้นทางชีวิตของเจ้าเถิด สามเณรภูมิก้มกราบร่างไร้วิญญาณของผู้เป็นพ่อน้ำตาของเขาหยดลงบนพื้นดินเบื้องหน้าเหมือนกับวัฏสงสารที่เวียนวนมาถึงจุดสิ้นสุดอย่างสมบูรณ์ณลานวัดที่เงียบสงบสายลมอ่อนๆพัดผ่านต้นโพที่แผ่กิ่งก้านปกคลุมลานธรรมสามเณรภูมิในวัยหนุ่มเต็มตัวก้าวเดินอย่างสง่างามในผ้าไตรจีวรสีกรักใบหน้าของเขาเปี่ยมไปด้วยความสงบเย็นและรอยยิ้มอ่อนโยนที่ไม่เคยเปลี่ยน เด็กๆกลุ่มหนึ่งวิ่งเข้ามาล้อมรอบเขาด้วยเสียงหัวเราะภูมิหยุดยืนลงย่อตัวลงพูดคุยกับพวกเขาด้วยความเอ็นดู พวกเรารู้ไหมว่าทำไมต้นโพถึงยืนต้นมั่นคงได้ขนาดนี้ เด็กชายคนหนึ่งทำท่าคิดหนักก่อนตอบ เพราะรากของมันอย่างลึกใช่ไหมครับหลวงพี่ ภูมิยิ้มอย่างพึงพอใจ ใช่แล้วคนเราก็เช่นกันถ้าจิตใจเราหยั่งรากลึกอยู่กับความดีต่อให้ลมแรงแค่ไหนก็ไม่อาจโค่นเราได้ ที่ศาลาการเปรียญหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังถวายข้าวปลาอาหารให้พระในบาตรใบหน้าของเธอยิ้มอย่างอ่อนโยนแม้ว่าสีผมจะเริ่มแซมด้วยสีเงินแต่ดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายด้วยความสุขสงบเธอคือแม่ของภูมิผู้หญิงคนเดิมที่ครั้งหนึ่งเคยหนีความผิดพลาดของตัวเองแต่บัดนี้ได้เรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าและเยียวยามันอย่างกล้าหาญ ในเย็นวันนั้นขณะที่แสงอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้าภูมินั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นโพสายลมเย็นพัดผ่านจีวรของเขาเบาๆเขาหลับตาแน่สนิทราวกับกำลังสนทนากับสรรพชีวิตทั้งปวงอย่างเงียบงัน ในโลกใบนี้ไม่มีใครเลือกได้ว่าเกิดมาแล้วจะถูกใครทอดทิ้งหรือได้รับความรักจากใคร แต่สิ่งที่เราเลือกได้คือการไม่ทอดทิ้งตัวเอง ความผิดพลาดของคนเรานั้นแก้ไขได้หากเรากล้าที่จะยอมรับมันและเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังแห่งการให้อภัย บางครั้งคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังอาจกลายเป็นผู้หยิบยื่นทางออกให้แก่ผู้ทอดทิ้งเขา เหมือนดั่งต้นโพที่ให้ร่มเงาแก่ผู้ที่เคยมองข้ามมันไป และในวัฏสงสารของกรรมการให้อภัยคือทางเดียวที่ปลดปล่อยพันธนาการทั้งปวงได้อย่างแท้จริง